สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุ๊กท่านนะครับ การเทรดเท่ากับการใช้ชีวิต ถ้าคุณ เรียนรู้จากการเทรดได้ครับ สิ่งที่คุณเรียนรู้จากการเทรดนั้น คุณสามารถ apply นะ apply ไปใช้การใช้ชีวิตนะฮะ ซึ่ง อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งระบบได้เลยครับ เปลี่ยนไปให้ดีขึ้นนะฮะ ผมได้เรียนจากเป็นบทความของคุณสตีฟเบิร์นนะ How Trading Principle Apply to Life ครับ กฎหรือหลักการเทรดนั้น คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตได้เลยนะฮะ คุณสตีฟเบิร์นเริ่มต้นด้วยการ เอาคำพูดนะครับ ของนักเทรดมือใหม่คนหนึ่งเขา เล่าประสบการณ์ตัวเองให้โค้ชเขาฟังครับเขาบอกว่า สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการเทรดนั้น มันได้กลายเป็นหลักการในการใช้ชีวิตเขาด้วยครับ ตอนนี้สมุดบันทึกเขาครับ ไม่ใช่มีเพียงแค่บันทึกการเทรดนะ แต่เป็น บันทึกการพัฒนาตัวเองไปด้วยครับ นั่นแหละครับทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่า หลักการที่เขาใช้ในการ เทรดหุ้นหรือในตลาดหุ้นนั้น มันก็สามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงเช่นกันครับ นี่คือ 19 เรื่องครับ ที่เขาเรียนรู้ครับ ที่เขาเอาจากการเทรดแหละ ไปประยุกต์ใช้ ในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นครับ 1 คือ mindset สำคัญที่สุดครับ mindset นั้นเป็นเรื่องของทัศนคติครับ เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของ สิ่งที่มาจากภายในแล้วครับ ถ้า mindset ดีนะ คิดชัด คิดเป็นเหตุเป็นผลครับ ไม่ใช้อารมณ์ครับ คือ สิ่งที่ทำให้คุณชนะครับ mindset เนี่ย เรามักได้ยินในเรื่องของการเทรดนะ mindset การเทรดโน่นนี่นะ แต่ว่า หลายคน เอาไปใช้ไม่เป็นครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้การใช้ชีวิตนะผมว่ามัน work มากเลยนะ แต่น่าแปลกใจนะ หลายคนเนี่ยมี mindset ในการทำงาน เข้า 8 ออก 16 เนี่ยดีๆครับ แต่พอมาเทรดเอ้า กลับใช้ mindset นักพนันซะงั้นครับ มีนะฮะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องใช้ ให้มันถูกต้องนะฮะ ผมว่า mindset ในการเทรดที่ดีนะ สามารถเอาไปใช้ในการใช้ชีวิตได้ดีเช่นกันครับ แล้วก็ mindset ในการทำงานที่ดีฮะ สามารถใช้ร่วมกับการเทรดได้เช่นกันนะ มันคือความเป็นมืออาชีพครับ อย่านะฮะผมเจอหลายคนนะ ทำงานดีๆครับเป็นผู้จัดการนะผู้จัดการบริษัทผู้จัดการองค์กรนะ แต่พอเทรดโอ้นักพนัน ล้วนเลยครับนักพนันล้วนๆเลยครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะ ทำงานได้เงินเดือนดีแต่เอาเงินจากการทำงานอะ มาขาดทุนหนักกับการเทรดและการลงทุนการเล่นหุ้น มันใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นปรับให้ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ อย่าเสี่ยงเกินไปครับ ความผิดพลาดครั้งเดียวนะ อาจจะทำลายพอร์ตได้ ทั้งพอร์ตเลยครับหรือ ในชีวิตจริงเช่นกันครับถ้าคุณประมาทนะครับโหชีวิตมีถึงโอกาสพังเลยนะ เช่นฮะในการเทรดก็ ใช้ leverage ครับใช้ margin เนี่ยถ้าใช้ไม่เป็นนะฮะ เป็นหนี้เลยนะฮะ ในการใช้ชีวิตก็เช่นความสัมพันธ์ไม่ซื่อสัตย์ เช่นการประมาทเกินไปขับรถเร็วเกินไปอย่างนี้เช่นกันครับการใช้เงิน ในแบบที่ประมาทเกินไปก็เช่นกันนะครับ เอาไปใช้ร่วมกันได้นะ 3 ครับ วิธีที่ work คือ วิธีที่ทำกำไรได้จริงและทำซ้ำครับ ทำซ้ำได้ครับ กำไรได้จริงและทำซ้ำได้เรื่อยๆครับนี่คือ work ครับ ทั้งธุรกิจและการเทรด ใช้ได้เหมือนกันครับ คุณต้องมีระบบที่พิสูจน์แล้วครับไม่ใช่แค่ทำความรู้สึก ระบบนั้นครับต้องทำเงินได้แล้วก็ทำซ้ำได้ครับ2อย่างนะ อย่าแค่ทำเงินได้ ต้องทำซ้ำได้ด้วยครับทั้งธุรกิจและการเทรดเหมือนกันฮะ 4. คุณต้องตั้งความคาดหวังให้สมจริงนะครับ ถ้าคุณคาดหวังเกินจริงนะโอกาสผิดหวังสูงมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในงานการเทรดหรือชีวิตคู่ครับอันนี้นี่จริงนะ คือเกมการเทรดหรือการเล่นหุ้นนะครับ มันจะมี เรื่องราวมี story หลอกคนโง่จำนวนมากได้นะ ผมเคยเจอครับ จริงๆไม่ต้องผมหรอกคุณต้องเคยเจอนะว่าจะเป็นการหลอกลวงในเกม ใน เอา forex มาหลอกเอา บิตคอยน์มาหลอก บางคนผมไปเจอนะ มีบริษัท ที่ปันผล ทุกสัปดาห์เลยนะ อะไรก็ตามครับที่มัน too good to be true ครับจำไว้เลยนะ มันเป็นความคาดหวังเกินจริงฮะ โอกาสที่จะเจ๊งสูงมากครับดังนั้นคุณต้องอย่า ได้หลงกลการหลอกลวงพวกนี้ พวกเสือสิงห์กระทิงแรดครับมักจะ ใช้ข้อมูลเหล่านี้แหละในการโฆษณาให้คนที่ไม่รู้ครับ คล้ายกับแก๊งตกทองนะ แก๊งตกทองเนี่ยชีวิตจริงใช่ไหม ในเกมการเทรดในตลาดหุ้นก็มีแก๊งตกท้องกันแต่ว่าใช้ story ที่มันแตกต่างกันไปแต่ว่ามีเนื้อหาที่จะล่อลวงความโลภคน ให้เป็นเหยื่อได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจเกมการเทรดนะมองเกมมันโอ้เนี่ย มันดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้เว้ยคุณสามารถที่จะเอา mindset เนี่ย ไปใช้กับการใช้ชีวิตได้เช่นกันครับ 5 ครับ จัดการความเครียดได้ครับ คุณ จำเป็นนะครับ ต้องเข้าใจความเครียดแล้วก็จัดการ ความเครียดในการเทรด ก็คล้ายกับความทุกข์นะ เราไม่สามารถเลี่ยงความทุกข์ได้ครับ แต่เราสามารถเผชิญหน้าแล้วก็ค่อยๆ แก้ไขแล้วก็ลด มันได้ครับ ความเครียดมาจากความคิดถ้าแก้ความคิดได้ก็ แก้ความเครียดได้แต่มันยากนะต้องค่อยๆค่อยๆ ดึง สติเข้ามาหาตัวครับค่อยแก้ไปนะเรื่องนี้ผมก็เป็นนะผมก็แก้ยากบางทีเจอสิ่งที่ impact มากก็ เราก็ใจก็นะฮะ ดำดิ่งเหมือนกันนะเป็นมืดเข้าไปในส่วนที่มืดเหมือนกันนะต้องระวังให้ดีแล้วก็ดึงตัวเองออกมาครับนะฮะ6ความอดทน ให้ผลตอบแทนมหาศาลครับ คุณต้องรอนะการเทรดสอนให้เรารู้จักรอครับจังหวะ เงินง่ายมันจะมีอยู่ครับ แต่ระหว่างนั้นก็มีจังหวะเงินยากแทรกอยู่นะเนี่ยคุณต้อง รู้ครับที่จะรอคอยนะ ไม่รีบตัดสินใจ ตามอารมณ์ที่พุ่งพล่านนะครับ7ครับมีแผนล่วงหน้าเสมอนะ เขียนฮะ แนะนำให้เขียนแผนตอนที่ใจเย็นครับ อย่าได้เขียน หลังจากที่ ในช่วงที่เราเจอความพลุ่งพล่านครับ การมีแผนล่วงหน้า เส้นทางเราจะมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับใช้ได้ทั้งการเทรดแล้วก็ใช้ชีวิตครับ8ครับ เรียนรู้ไม่มีวันจบครับทั้งชีวิตและตลาดนะครับล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะฮะ คุณต้องเรียนรู้ ไปเรื่อยครับเป็นนักเรียนของชีวิตและตลาดครับ พูดง่ายแล้วกันโลกนี้นะ จริงๆมันจะมีคน2กลุ่มนะครับ กลุ่มที่เรียกว่า conservative อนุรักษ์นิยมครับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ ยังคงย่ำอยู่กับที่ครับอีกกลุ่มหนึ่งคือ หัวก้าวหน้าครับ หัวก้าวหน้านี่จะรักสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่ง ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นใหม่ๆนะผมว่าคนที่รักการเปลี่ยนแปลงอ่ะ จะมีความสุข enjoy การใช้ชีวิตครับแต่คนที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมักจะทุกข์ครับ เช่นกันครับการเทรดนะ ถ้าคุณยอมรับว่า ผลลัพธ์ของการเทรดนั้นมันก็ ควบคุมไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ แค่คุณมีการวางแผนเตรียมตัวรับมันให้ดีครับแล้วก็ รักในโชคชะตารักในผลลัพธ์ แล้วก็พร้อม มีมุมมองที่ดีเกี่ยวกับอนาคตนะฮะ ผมว่าชีวิตคุณก็ดีขึ้นนะการเทรดคุณจะ happy ครับ ชีวิตเช่นกันเนาะ 9 เลิกเล่นบทนักเสี่ยงโชคครับแต่เป็น เจ้าของระบบแทนครับ ถ้าคุณอยากได้ผลงานและผลลัพธ์ที่มั่นคงครับ ต้องเป็นระบบครับ ระบบเนี่ยเริ่มต้นทำยากครับแต่ถ้ามันจุดติดมันลงตัวแล้วต่อไปจะง่ายครับเหมือนกับคำพูดสุภาษิตโบราณว่า ต้นคดปลายตรงครับเนี่ย ช่วงแรกของการทำระบบมันต้นมันจะคดครับมันเป็นการหาจุดลงตัวนะแต่เมื่อไรก็ตามที่ระบบลงตัวนะ ง่ายครับ ง่ายแล้วก็ราบรื่นครับแตกต่างจากนักเสี่ยงโชคนะ มันสเปะสปะครับแล้วก็มักจะลงเอยด้วยการถังแตกครับและเป็นปัญหาสังคมได้นะฮะ10ครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นมาจากการค่อยๆเดินครับไม่ใช่การเสี่ยงสุดตัวครับนี่ฮะ การเทรดนั้น ต้องการความสม่ำเสมอครับ การใช้ชีวิตก็เช่นกันนะครับ อย่าต้องการอะไรก็ตามที่มัน แจ็คพอตทันทีทันใดครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ บางทีคุณเสี่ยงสูงแต่ผลลัพธ์โอกาสชนะน้อยมากครับ แตกต่างจากการที่คุณเสี่ยงต่ำแต่ได้ผลลัพธ์สูงเนี่ย นี่คือสิ่งที่มั่นคงมากกว่าครับ อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่หวือหวาแต่ว่าได้เรื่อยๆครับการเทรดเช่นกันถ้าคุณอยากจะ ใช้ชีวิตโดยที่ทุกข์น้อยลง ความสุขมากขึ้นต้องโฟกัสที่ความสม่ำเสมอครับนะครับ11ก่อนจะถามได้อะไร ก็ให้ถามว่าจะเสียอะไรก่อนนี่ฮะ นี่เป็นหลักการของการมองเรื่องของ risk reward เป็นหลักครับ การเทรดที่ดีครับ คือการตั้งคำถามว่าการเทรดครั้งนี้ ฉันจะยอมเสียเท่าไหร่ ก่อนที่จะได้เท่าไหร่ นี่เป็นมุมมองที่มืออาชีพมองนะ แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ที่เป็นมือสมัครเล่นมักจะมองว่าฉันได้เท่าไหร่ คนที่นะฮะถามว่าได้อะไรเนี่ยมักจะเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วแล้วไม่ยอมเติบโตครับ แต่คนที่จะเสียอะไรนั้นเป็นคนที่รู้จักเจรจารู้จักยืดหยุ่นแล้วก็ balance ครับ ถ้าอยากใช้ชีวิตได้ดีขึ้นครับ จง balance ความเสี่ยงต่อรางวัลโดยเริ่มต้นจากการที่ ถามว่า ฉันจะเสียอะไร เสียเท่าไหร่ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจทีหลังนะครับต่อจากนั้นนะ12ครับ คุณต้องรู้จัก cut loss ครับ cut loss เนี่ย ในการเทรด เห็นชัดเจนฮะอะไร หุ้นไหนก็ตามครับที่มันเป็นตัวซวยเป็นตัวแย่ทำตัวไม่ดีครับ cut loss ได้ผมว่าชีวิตเราเช่นกันนะ ความสัมพันธ์ บางอย่าง cut loss ได้นะโอเคแหละตอน cut loss เจ็บปวดแต่ว่า มันเป็นการตัดตอนความเสียหายก่อนที่มันจะลุกลามใหญ่โตจนทำลายชีวิตเราครับ ทำได้นะทำได้ แน่นอนครับ ตลาดหุ้น cut loss ได้ชีวิตเราก็ cut loss ได้เช่นกันครับ จำไว้เสมอนะในที่สุดฮะ เราไม่จำเป็นจะต้องมี เพื่อนฝูงคนรู้จักเป็นร้อยหรอกชีวิตเราครับ มีแค่คน2คน3คนที่มีคุณภาพก็พอแล้วนะ นี่เป็นเรื่องจริงนะฮะเพราะว่าในสุดแล้วถ้าคุณแก่ตัวไปนะผมเจอกับ คนใกล้ตัวนะฮะ ตอนที่มีอำนาจใหญ่โตนะอุ้ยเพื่อนฝูงมากมายครับเป็นร้อยครับ อยากรู้จักอยากมาหาครับ พอหมดอำนาจนะฮะ ไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวนะฮะไม่มีคนมาหาแล้วครับนี่คือเรื่องจริงนะเนี่ย พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพไว้ครับ อะไร cut loss ได้ก็ cut ไปนะฮะ ต่อมาครับ13ชนะแล้ว อย่าลืมทำกำไรครับ เก็บเกี่ยวกำไรครับ พอชนะแล้วต้องเก็บเกี่ยวกำไรครับ อย่าโลภ อย่าโลภครับ อย่าเหลิงครับเพราะว่า อะไรก็ตามครับที่มันดีที่สุดแล้วครับ มันจะพีคนะ มันจะไปต่อไม่ได้ครับ เก็บเกี่ยวกำไรซะ อย่าให้มันกลับมาที่เดิมให้เสียของครับ14ครับ คนที่สำเร็จนะครับ คือคนที่ไม่ยอมแพ้ครับแม้ว่าจะล้มหลายครั้ง แต่เขาจะลุกกลับมาสู้ใหม่เสมอครับนี่คือเรื่องจริงฮะ ในการเทรดสอนเรานะว่าการขาดทุนเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องที่ทำลายคนนะฮะ โอเคละเงินอาจจะหมดไปแต่ว่า ถ้าตัวเรายังอยู่ครับ ความสามารถในการหาเงินเราอยู่นะ เราก็ทำคืนใหม่ได้ครับ การใช้ชีวิตเช่นกันนะคนที่เคยล้มเหลว คนที่ถังแตกครับถ้าเขาไม่ยอมแพ้ครับ การกลับมาสู้ครั้งใหม่ เขาจะทำได้ดีกว่าเดิมครับแล้วก็ มีโอกาสสำเร็จมากกว่าเดิมครับนี่คือเรื่องจริงครับดังนั้นเนี่ยอย่ามองความพ่ายแพ้ อย่ามองความล้มเหลวเป็นเรื่องแย่ครับ แต่ มันคือ สิ่งที่ทำให้คุณเก่งขึ้น เติบโตขึ้นแล้วก็แกร่งขึ้นในครั้งหน้าครับ15ครับความเชี่ยวชาญเนี่ยคือกุญแจสำคัญนะครับ ถ้าคุณเชี่ยวชาญนะ คนที่เชี่ยวชาญเนี่ย มักจะให้รายได้ที่สูงกว่าคนที่ มีความรู้ทั่วไปเสมอนะ Specialist ครับ การเทรดเช่นกันนะรู้ลึกรู้จริงเนี่ยได้เงินแน่นอนครับ การใช้ชีวิตเช่นกันนะผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ได้รับ การเรียกว่าชื่นชมยอมรับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเนี่ย รายได้สูงเสมอครับ โฟกัสที่ความเชี่ยวชาญนะฮะ18ครับ16นะฮะ ทำสิ่งที่ใช่ ไม่ใช่ สิ่งที่คิดว่าใช่ครับ สิ่งที่ใช่คือครับสิ่งที่พิสูจน์ว่ามัน work ครับ สิ่งที่พิสูจน์ว่ามัน work ทำซ้ำได้ครับ คุณต้องรู้ว่าอะไร work อะไรไม่ work ครับแล้วก็ทำซ้ำได้ ทำสิ่งนั้นก็พอครับเนี่ยฮะ มันก็จะลงไปที่ความเชี่ยวชาญไง เชี่ยวชาญในสิ่งที่ใช่เท่านั้น ทำให้รู้ลึกรู้จริงครับนั่นแหละครับผลตอบแทนสูงเสมอครับ17ครับ ตัดสินใจจากผลลัพธ์จริงฮะ ไม่ใช่จากอีโก้หรือความรู้สึกครับ ผลงานครับข้อมูลครับ ตัวเลขไม่เคยหลอกใครนะฮะ ตัวเลขไม่เคยหลอกใคร ดังนั้นเชื่อตัวเลขเชื่อข้อมูลครับแทนที่จะเป็นความรู้สึกโอเคละ บ่อยครั้งเราจะรับไม่ได้หรอกตัวเลขแต่ว่าทำไงได้ล่ะนะฮะ การยอมรับเนี่ยแหละ และปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้และเติบโต คือสิ่งสำคัญครับ ต้องแยกอีโก้จากความรู้สึกไม่อยากแพ้ออกไปครับนะฮะ18นะฮะ คนที่มีวิสัยทัศน์ครับคนที่มีแผน และเป้าหมายชัดคือคนที่ไปถึงฝันครับ ทุกคนมีความฝันนะครับการเทรดนะฮะ ทุกคนเข้ามานะโอ้อยากรวยกันนั่นแหละฮะ อยากมีอิสรภาพทางการเงินฮะอยากจะมีเงินเป็น10ล้าน100ล้านแต่ น้อยคนนักที่ไปถึงเพราะอะไรครับเพราะว่า เราฝันได้ครับ อยากจะมีอยากจะเป็นได้แต่ น้อยนักที่จะมีแผนฮะ น้อยนักที่จะคงยึดมั่นในเป้าหมายครับ เรื่องนี้ชีวิตเราเช่นกันนะ คนที่มีเป้าหมายชัดคนที่ อยากสำเร็จให้ได้นั้นจะเป็นคนที่มีพลังนะ มีพลังและก็มีเสน่ห์สำหรับผมนะคนที่มีความฝัน คนที่พูดถึงความฝันได้อย่างแบบตาเป็นประกายแล้วก็ พูดถึงดีเทลมันได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ มีสีสันนะผมว่าคนนั้นน่าสนใจนะ ความฝันทำให้มนุษย์เรา ไม่แก่ครับ ความฝันทำให้มนุษย์เราไม่เบิร์นเอาครับนี่เป็นเรื่องจริงนะแม้จะคุณยังมีอายุ 70-80 แต่ถ้าคุณมีความฝัน คุณมีเรื่องอยากทำคุณไม่ได้ความหลงไหลนะ ผมว่านั่นแหละครับ มันคือพรสวรรค์เลยนะ มันคือกิฟต์เลยนะฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะผมเจอใครบางคนที่อายุ 70 60 เนี่ย ไร้ซึ่งความฝันนะครับ พอคุณไร้ซึ่งความฝันนะโอ้คุณจะแก่ไวมากครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คุณจะจมอยู่กับความคิดลบครับ คุณไม่รู้ตัวเองตื่นขึ้นมาเพื่ออะไรครับแต่ถ้าคุณมีความฝันนะ อิคิไกครับ ตื่นมาเพื่ออะไรทำอะไรผมว่าคนนั้นแหละ ดีมากนะผมชอบนะผมดู Netflix อะ โรเบิร์ตเดนิโรครับนะเขาเล่นหนังที่ผมชอบมากคือ Intern ฮะ และล่าสุดเนี่ยอะไรนะ Zero Day นะเป็นคนแก่ที่แบบ มีอิไกครับอิคิไกมีความรักสุขภาพรักตัวเองครับผมดูแล้วผมดูหลายรอบมากชอบมากครับแล้วก็ชื่นชมนะเนี่ย แก่ตัวไปอยากเป็นอย่างนั้นเนาะ สุดท้ายครับกล้ายอมรับผิด กล้าตัดขาดทุนเริ่มใหม่อีกครั้งครับ การเทรดนะ มันจะมีวันใหม่ให้เราเสมอครับ ถ้าคุณกล้าจะยอมรับว่าคิดผิด และกล้าตัดขาดทุนและเริ่มใหม่นะผมว่าชีวิตคุณ จะมีวันข้างหน้า ให้คุณตื่นเต้นกับมันเสมอครับเนี่ยนี่เป็นทั้งหมดที่ผมว่านะ เป็นสิ่งที่คุณสามารถเอาเนี่ยหลักการคิดในการเทรด ไปประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตได้ครับ ก็เป็นเรียนคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ